ตัวดำอยากขาวทำไงดีนะมีนักศึกษาหลายคนนะครับมาถามผมที่คลินิกบ่อยๆผมก็บอกว่าจริงๆก็มีหลายทางมีทั้งแบบกินแบบฉีดแบบทานะครับแต่น้องคนนี้บอกว่ากลัวครับหมอกินก็กลัวว่าตับจะทำงานหนักฉีดก็กลัวเข็มอีกผมก็เลยบอกว่างั้นเอาง่ายๆอย่างนี้การเริ่มต้นที่ข้อ1ก่อนเลยคือเวลาออกจากบ้านให้ใส่เสื้อแขนยาวตลอดครับเพราะว่าเสื้อแขนยาวเนี่ยไม่ต้องหนามากครับบางๆนะครับใส่สบายๆเพราะบ้านเรามันร้อนอยู่แล้วจะไปใส่เสื้อหนาๆก็จะร้อนตายก็เอาเสื้อบางๆแต่เน้นสีเข้มครับทำไมต้องสีเข้มเพราะจากงานวิจัยพบว่าสีเข้มเนี่ยจะดูดแสง UV ได้ดีกว่าสีอ่อนถ้าคุณใช้เสื้อสีเข้มต่อให้มันบางมันก็จะสามารถกันแดดได้ครับอย่างที่2เลยคือก่อนออกจากบ้านอย่าลืมทากันแดดด้วยกันแดดเนี่ยจำเป็นมากเลยนะเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันช่วยลดผลข้างเคียงจากแสง UVB ที่มาเผาไหม้ที่ผิวของเราได้ครับทำให้ผิวเราเนี่ยดำช้าลงอันที่3สำคัญไม่แพ้กันครับคือหาอะไรที่มันช่วยสะท้อนแดดบ้าง SPF เนี่ยมันก็ช่วยส่วนหนึ่งมันมีบางส่วนที่เราสามารถใส่เข้าไปเพิ่มได้นะครับคือไทเทเนียมไดออกไซด์ถ้าเราใส่ไทเทเนียมไดออกไซด์หรืออีกอย่างหนึ่งใส่อาร์บูตินเข้าไปก็ได้ครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้อาร์บูตินจะช่วยลดเม็ดสีผิวส่วนเกินทำให้ขาวขึ้นส่วนไทเทเนียมไดออกไซด์จะช่วยสะท้อนนะครับหรือช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้นะครับซึ่ง2อันนี้มีส่วนผสมผมว่าเยอะในตามห้างต่างๆที่ขายพวกเครื่องสำอางมันมีอยู่แล้วครับคุณก็ไปดูว่าอันไหนผสมอาร์บูตินอันไหนผสมไทเทเนียมไดออกไซด์อันไหนมี SPF ตั้งแต่ 40 50 60 ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้ตัวอย่างนะครับที่ผมใช้ที่คลินิกง่ายมากครับก็พิมพ์คำว่าผิวขาวเข้าไปครับผิวขาวใต้คลิปนี้เลยพิมพ์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมให้ทีมงานส่งลิงก์ให้ครับว่าหน้าตาผลิตภัณฑ์เป็นแบบนี้แล้วก็คุณไปหาซื้อเพราะว่ามันไม่ใช่แบรนด์ของผมอยู่แล้วครับผมแค่มาเล่าให้ฟังว่าอ๋อที่คลินิกผมใช้สิ่งดีๆแบบนี้แล้วก็อยากให้คุณได้มีโอกาสได้ลองดูว่าเฮ้ยตัวที่ผมใช้อะมัน work คุณอาจจะใช้แล้ว work เช่นเดียวกันก็ได้ครับรักทุกคนนะครับอยากให้คนไทยที่เป็นวัยรุ่นนะครับผิวขาวโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปกินยาอาหารเสริมหรือไปฉีดผิวให้เจ็บตัวบ่อยๆครับรักทุกคนนะครับแล้วพบกันคลิปดีๆครั้งหน้าครับสวัสดีครับ